ส้มตำจ้ามากินข้าวกับส้มตำนำกันเด้อจ้าเด้อไส้กรอกปิ้งไก่ค่ะ สวัสดีจ้า papaya สลัดเด้อค่ะเด้อ ล้างน้ำ ล้างยางมันออกเลยนะเคบ่ดินี่ มะเขือเทศ tomato มะนาว เลมอนมะนาวเด้อค่ะเด้อ อันนี้บักกอกฝรั่งไม่รู้หรอกดอกเนาะค่ะเนาะบ่ต้องเอ้ยซื้อก็ได้บักกอกนี่นะ เขาบ่ฮู้ดอก อันนี้ chili จ้ะ ขูดบักฮุ่งค่ะ Papaya สลัด สวัสดีจ้าพ่อแม่พี่น้องจ้ามาบอกกับยายกินอีกแล้วเด้อค่ะเด้อวันนี้มากินข้าวนำกันค่ะพี่น้องค่ะกินข้าวกับส้มตำเด้อค่ะเด้อส้มตำปิ้งไก่ค่ะพี่น้องค่ะปิ้งไก่บ้านเฮานี่ล่ะแล้วก็กินกับไส้กรอกอีสานน้ำพร้อมเนาะค่ะเนาะเอามาแก้เผ็ดแล้วก็ อ่ามะขามเปียค่ะพี่น้องค่ะมะขามเทศเนาะมะขามเปียมากินแก้เผ็ดเพราะอันนี้เป็นฝาดฝาดหวานๆเนาะกินกับผักสลัด กินกับข้าวเหนียวค่ะของเก้านี่ล่ะกับน้ำมะพร้าวเด้อค่ะเด้อวันนี้กินน้ำมะพร้าวค่ะ ก็ลงมือกินเนาะค่ะเนาะกินกินน้ำก่อนค่ะ เอามาลงมือกินกันเลยเด้อค่ะเด้อ จกข้าวเหนียวก้อนเนาะค่ะเนาะอืมเห็นดีบ่ แบบนี้เนาะ เอา สวยเลยเด้อค่ะเด้อ ล้างมือเรียบร้อยละ ตำยังแซ่บเด้อค่ะเด้อคำใหญ่ๆเนาะ อืม แซ่บเขาบอก ย่างไก่ อืม เขาบอกว่าแซ่บ แซ่บแซ่บด้วยค่ะเด้อย่างไก่เออไก่ตำสมสมตำ อืม แซ่บค่ะมาเด้อ อืม อืมแซ่บมาเด้อค่ะเด้อ อืม อืม ข้าวเหนียวโพดอุ่นสองมื้อแล้ว แซ่บแซ่บมาเด้อค่ะเด้อ ข้าวเหนียวอุ่นสองมื้อมันเลยเหนียวครับ แต่ว่าก็แซ่บคือเก่า ไส้กรอกอีสานค่ะ ตุ้ยกับส้มตำเลย นี่เห็นบ่เนี่ย อุ้ยคักเนาะ อืม แซ่บค่ะแซ่บมาเด้อ อืม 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 เขาบอกว่าแซ่บแซ่บ มื้อนี้บ่เผ็ดหลายเด้อค่ะเด้อ เอาบอกพริกใส่ซ้ำจะเห็นเนี่ยล่ะ อืม อืม แซ่บคักมันเด้อ เตรียมพร้อม ย่างไก่ นี่ อืม แซ่บคักมันเด้อค่ะเด้อ อืม อืม ไส้กรอกอีสาน เนาะ อืม แซ่บคัก อืม มะขามแปร กินแค่เผ็ดก่อน อืมแซ่บพี่น้อง อืม แก้เผ็ด ออกหวานหวานฝาดฝาดแซ่บอยู่ แก้เผ็ดได้ มันเท่าได้ อืม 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 แซ่บพี่น้องจ้า มะขามเทศกับส้มตำเข้ากันอยู่เด้อไปหาซื้อมากิน เข้ากันอยู่แก้เผ็ดได้ ไส้กรอกอีสานไว้แต่กินกับอัน ขิงเนาะเข้ากันเห็นไหมกับขิงเดี๋ยวมาแลงจัดกินกับขิงอีกแล้วค่ะเด้ออีกรอบนึง เต็กกับขิงอีกรอบนึง ส้มตำไปแล้ว ห่วงส้มตำก็แล้วไปกินไส้กรอก อืม อืมแซ่บครับ มะขามแปรแซ่บแซ่บ แก้เผ็ดได้เด้อค่ะเด้อ อืม สบายท้องเลยป่ะที่ไหน อืม บนหลอกอิ่มแล้วเด้อค่ะเด้อ อันนี้กินกับแมลง กินกับอ่าขิงเนาะค่ะเนาะ ก่อนก่อนก่อนจบอีกคำหนึ่ง กินกับขิง <coughs> กับขิงกับพริกอืม พริกขี้หนูสวนเนาะเข้ากัน อืม สำหรับคลิปนี้ขอจบลงเพียงเท่านี้นะคะเด้อเจอกันคลิปหน้าค่ะสวัสดีค่ะ